มีอะไรกินไหมคะ มีอะไรกินไหมคะ มีอะไรกินไหม แม่หนูมาแล้ว แม่หนูไปไหนไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปหมดเลย อ้าวบุญคือบ่ไปบ้าน ตามไปด้วย ตามไปจ้ะตามไปดู ไปเบิดแล้วพี่น้อง ไปหมดทุกตัวแล้ว ภาพนี้ถ่ายไกลจ้ะ แวบไปแวบมา แวบไปแวบมาแล้วก็แวบไปแล้วก็แวบมา บ้านสวนสนุกค่ะ บ้านเรามีรักค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหม แวบไปแล้วก็แวบมาแล้วก็หายหมดเลย ไปเบิดใจ ไปเบิดละพี่น้อง ไม่ใช่เบิดบุญบัดนี้ คิดจะไปก็ไปคิดจะมาก็มา มาแล้วจ้ะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ไหมกันตัว สีขาวบริสุทธิ์จ้า สีลายเหมือนแม่ค่ะ สวัสดีค่ะแบ๊ไปหมดแล้ว